สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องซินแสอนันต์ครับ ในคลิปนี้ซินแสก็จะมาอัปเดตดวงดาวที่โคจรในช่วงนี้นะครับ ก็จะบอกถึงดาวพุธ จะโคจรดับตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบสาม นี้นะครับ แปดถึงสิบสาม พฤษภาคม แล้วก็จะมาอัปเดต ราศีที่กำลังจะมีโชค ดวงเกี่ยวกับทางด้านหน้าที่การงานชาวสี่ราศีนะครับที่กำลังจะมีโชคดวงเกี่ยวกับทางด้านหน้าที่การงานในเดือนพฤษภาคมนี้ ตั้งแต่หลังวันที่ สิบ นี้เป็นต้นไปไปลุ้นกันได้เลยนะครับ จะเป็นราศีไหนบ้างเนี่ย เดี๋ยวติดตามรับชมรับฟังกันไปในคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ซินแสด้วยนะครับ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ซินแสด้วย แล้วก็ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ส่วนท่านที่กดติดตามไว้แล้วคลิปไม่ค่อยแจ้งเตือนเนี่ย <coughs> แนะนำว่าให้ กดติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับไปกดติดตามอีกครั้งหนึ่ง ก็จะแจ้งเตือนในกรณีที่มีคลิปใหม่ๆขึ้นมานะครับ ส่วนท่านใดสนใจปรึกษาเกี่ยวกับ ดวงชะตานะครับ โหราศาสตร์สิบลัคนาให้แอดไลน์แล้วก็ทักเข้ามา เดี๋ยวนัดหมายโทรคุยกันได้ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาเตือน เพื่อนๆนะครับ วันที่ แปด พฤษภาคม แปดถึงสิบสาม ราวๆห้าวันนะครับ ดาวพุธที่กำลังโคจรอยู่ที่ราศีเมษ ตอนนี้พุธก็เสียอยู่แล้วนะครับ หลายคนก็อาจจะเจอปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องการพูดการเจรจาติดต่อนัดหมายอะไรต่างๆนะครับ พุธเกิดภาวะเสียมาตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษาที่ผ่านมาแล้วก็เสียไปตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนี้ แต่ในช่วง แปดถึงสิบสาม เนี่ย ดาวพุธจะค่อนข้างเสียมากนะครับ พุธจะโคจรดับ ดาวพุธดับก็จะเป็นช่วงที่ ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้ปิดวาจา พูดจาให้น้อยลงนะครับ แล้วก็อย่าไป ทะเลาะขัดแย้งมีปัญหา พูดง่ายๆว่าอย่าไปมีปัญหาเกี่ยวกับมีปากเสียงหรือว่าโต้เถียงกับใครจะไม่เกิดผลดีกับเรานะครับ ดาวพุธดับเนี่ย ให้ปิดวาจาให้นิ่งไว้นะครับ แล้วก็ ระวังเกี่ยวกับ การเจรจาตกลงนัดหมายอะไรต่างๆในช่วงนี้นะครับ ไปนัดหมายอะไรใครเนี่ยในช่วงนี้เนี่ย มีโอกาสอนาคตข้างหน้าผิดพลาดคลาดเคลื่อน แล้วเดี๋ยวตัวเราเองจะเกิดความเสียหายนะครับ งดเว้นการเจรจาติดต่อนัดหมายหรือว่าทำสัญญาตกลงเรื่องราวอะไรที่เกิดมีความสำคัญอะไรต่างๆเนี่ย เป็นไปได้ให้หลีกเลี่ยงช่วงนี้ไปนะครับในช่วงพุธดับให้เลื่อนออกไปก่อนนะครับมีโอกาสที่จะทำไปแล้วเอ่อ เป็นผลโมฆะในอนาคตข้างหน้าหรือว่า ส่งผลเสียอะไรต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาติดต่อสื่อสารพูดคุยอะไรต่างๆมักจะเกิดการสื่อสารอะไรต่างๆที่เข้าใจผิดกันแล้วก็ไปส่งผล อะไรบางอย่างให้เกิดความผิดพลาดในอนาคตข้างหน้านะครับ ถ้าจะทำอะไรในช่วงนี้ระมัดระวังให้มากถ้ามีความจำเป็นจะทำระมัดระวังให้มากเรื่องการ สื่อสาร อะไรกันเนี่ยอย่าให้ เป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดอะไรต่างๆนะครับระมัดระวังให้ดี พุธดับส่งผล แปดถึงสิบสาม มีผลกับทุกราศีนะครับก็แนะนำเลยว่าทุกราศีระมัดระวังให้ดีในช่วงพุธดับเนี่ยเป็นช่วงที่มักจะเกิดปัญหาอะไรต่างๆกันนะครับ แล้วก็จะอัปเดตชาวสี่ราศี ที่กำลังจะมีโชค ทางด้านหน้าที่การงานในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับโดยจะมีผลตั้งแต่หลังวันที่สิบพฤษภาคมนี้ไปไปลุ้นกันได้ราศีเนี่ยไปลุ้นกันได้เลย สำหรับราศีแรกนะครับที่จะมีเกณฑ์โชคเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานเข้ามาในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ย ราศีแรกก็จะเป็นชาวลัคนาราศี พิจิกครับ นาราศีพิจิกนะครับ ในช่วง หลังวันที่สิบนี้ไป มีเกณฑ์เกี่ยวกับโชคทางด้านหน้าที่การงานเข้ามานะครับใครไป สมัครงานไว้หรือรองานอะไรต่างๆเนี่ย จะมีเกณฑ์ ได้รับข่าวดีเข้ามาแต่อาจจะมีเลทเลื่อนล่าช้าเริ่มต้นงานช้าออกไปนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าจะมีเกณฑ์โชคเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับพิจิกเนี่ย ดวงชะตาหลายคนแย่มาตั้งแต่ปีห้าแปดนะครับโดนดวงดาว ใหญ่ๆส่งผลเสียมาตลอด ก็ ช่วงเนี้ยจะดวงชะตาจะเริ่มเปลี่ยนแปลงหลังจากพระราหูโคจรย้ายออกไปแล้ว ชาวลัคนาราศีพิจิกดวงชะตาในช่วงปีนี้ก็จะเริ่มดีขึ้นโดยเริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนนี้เป็นต้นไปนะครับเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องงานก็สามารถที่จะ ลุ้นได้ตั้งแต่หลังวันที่สิบพฤษภาคมเป็นต้นไปอย่างเร็วๆภายในเดือนนี้ช้าหน่อยก็เข้าสู่เดือนหน้ายังมีลุ้นได้เกี่ยวกับโชคเรื่องงานหลายคนอาจจะได้รับ โอกาสจาก ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านาย มอบหมายงานหรือว่าให้งานสำคัญอะไรเข้ามานะครับแต่บอกได้เลยว่า ช่วงนี้ได้งานอะไรมาก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างจะยากท้าทายความสามารถแล้วอาจจะเหนื่อยหนักอยู่พอสมควรแต่ความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าแล้วก็ความก้าวหน้ามีสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ใครได้รับงานมาเนี่ยตั้งใจทำให้ดีๆนะครับเดี๋ยวผลงานมีความก้าวหน้าตามมาแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ส่วนใครที่ตกงานรองาน หรือกำลังอยากจะเปลี่ยนงานหางานใหม่เนี่ย แนะนำว่าให้ไปไหว้ศาลหลักเมือง อธิษฐานขอโชคเกี่ยวกับเรื่องงานแล้วก็รอลุ้นกันได้นะครับ รอลุ้นกันได้ในช่วงพฤษภาคมนี้จะมีเกณฑ์โอกาสเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกมีเรื่องที่จะเตือนนิดหนึ่ง ชาวพิจิกนะครับก็ ระวังทรัพย์เงินทองของมีค่าสูญหายนะครับอุปกรณ์สื่อสารโทรศัพท์โทรศัพท์อะไรต่างๆเนี่ยระวังสูญหายเสียหายในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ส่วนราศีถัดไปราศีที่สองที่มีเกณฑ์เกี่ยวกับโชคเรื่องงานเข้ามานะครับมีเกณฑ์โชคเรื่องงานเข้ามาก็คือชาวลัคนาราศีกัน นะครับกันนี่จะมาพร้อมๆกันเลยทั้งโชคการงานการเงิน นะครับการหลายคนก็จะได้โอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหรือว่าได้เปลี่ยนงานใหม่ ได้รับมอบหมายงานสำคัญหรือปรับเปลี่ยนหน้าที่ปรับเปลี่ยนตำแหน่งในทางที่ดีขึ้น สำหรับชาวลัคนาราศีกัน แต่ช่วงเดือนพฤษภาคม ไปจนถึงมิถุนายนระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนิดหนึ่งมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายแล้วก็อาจจะมีเรื่อง เร่งๆด่วนๆเข้ามานะครับเรื่องด่วนเรื่องสำคัญเข้ามาในชีวิตหรือให้ ต้องไปลงมือทำหรือว่าตัดสินใจ นะครับ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวงานส่วนตัว มีเกณฑ์ที่จะได้ได้รับงานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่เข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับ ก็ชาวกันดาวพุธตกมรณะพุธเสีย นะครับ งดเว้นการทำสัญญา หรือว่าเจรจาตกลงนัดหมายเรื่องสำคัญ ไปทำเดือนมิถุนาจะดีที่สุดสำหรับชาวลัคนาราศีกันส่วนโชคเรื่องงานก็ลุ้นได้เลยนะครับหลังสิบพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปตลอดเดือนนี้ อย่างช้าก็ย่างเข้าสู่เดือนมิถุนายนมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องงานมาแน่นอนสำหรับชาวกันแล้วก็ดวง โชคลาภลอยอะไรต่างๆก็มีด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีกันไปลุ้นกันได้เลยงวดที่ผ่านมาชาวกันหลายคนก็ถูกหวยได้เงินได้ทองใช้กันนะครับ ส่วนราศีที่สองที่มีเกณฑ์เกี่ยวกับ โชคเกี่ยวกับราศีที่สามเป็นราศีที่สามแล้วนะครับมีเกณฑ์โชคเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานเข้ามาก็จะเป็น ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ลัคนาราศีมีน จะมีโชคมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานเข้ามานะครับซึ่งหลายคนอาจจะรอคอยอยู่หรือว่ารอคอยมาหลายเดือนแล้วด้วยซ้ำนะครับ จะได้รับโชคได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่เจ้านายเช่นกัน หรือว่า ได้มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ปรับเปลี่ยนงานใหม่สำหรับชาวลัคนาราศีมีน มีนก็ระวังสุขภาพให้มากนะครับ เดือนนี้เดือนหน้ามีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่สุขภาพไม่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมีนระวังมากๆ โชคการเงินมี แต่ปีนี้ใช้เงินใช้ทองให้ระวังนะครับ พระราหูโคจรล้วงทรัพย์ หลายคน เงินทองที่มีอยู่อาจจะหมดไปหรือว่าอาจจะมีการสร้างหนี้สร้างสินด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีมีน มีนต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องเงินทองให้มากๆนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีน แล้วก็โอกาสเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ย จะมีมาในช่วงนี้และอีกช่วงหนึ่งก็ช่วงครึ่งปีหลังสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ถ้ามีโอกาสเข้ามาช่วงนี้คว้าไว้ให้ได้สำหรับชาวมีนนะครับ เพราะว่าดวงชะตาปีนี้ไม่สู้ดีเท่าไหร่ ถ้าได้โอกาสเกี่ยวกับเรื่องงานช่วงนี้ก็ ถ้าคิดว่าตัดสินใจได้ก็ตัดสินใจได้เลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีน แล้วก็ ปีนี้ทำบุญให้มากๆนิดหนึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ดวงชะตาไม่ค่อยดีนะครับ บอกได้เลยดาวพฤหัสทับลัคนาเนี่ย ดวงชะตาไม่ค่อยดี ระวังสุขภาพ ระวังเจ็บป่วย เสียเงินเสียทอง รักษาตัว จากการเจ็บไข้ได้ป่วยของตัวเอง เนี่ยต้องระวังมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ส่วนราศีสุดท้ายแล้วก็เป็นราศีที่สี่นะครับ ที่กำลังจะมีเกณฑ์โชคเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามา หลังสิบพฤษภานี้เป็นต้นไป ก็คือโชคเรื่องงานในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ราศีที่กำลังจะมีโชคเรื่องงาน เป็นราศีที่สี่และราศีสุดท้ายก็จะเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภ พฤษภจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามานะครับ ทั้งการงานการเงิน ช่วงนี้ชาวพฤษภถ้าใครได้งานจะได้งานค่อนข้างใหญ่ งานดีนะครับ หรือว่ามีผู้ใหญ่เสนองานมาให้ หรือว่ามอบหมายงานมาให้ ก็อาจจะมาแบบฟุกๆ ไม่ได้คาดหมายอะไรต่างๆเนี่ย แต่จะมีเข้ามาสำหรับลัคนาราศีพฤษภ นะครับ แล้วก็ชาวพฤษภเนี่ย การงานอาจจะยุ่งวุ่นวายนิดหนึ่งนะครับ ในช่วงเดือนสองเดือนเนี้ยพฤษภามิถุนา การงานอาจจะยุ่งวุ่นวายนิดหนึ่ง บางคนอาจจะมีการ เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องงาน หรือว่าระบบงานอะไรต่างๆด้วยนะครับ ช่วงนี้การงานก็เน้นๆนิดหนึ่ง ทำงานตั้งใจเน้นๆนิดหนึ่ง โชคเรื่องงานมีเข้ามาแล้วนะครับ มีเข้ามาก็คว้าไว้ให้ได้นะครับ สำหรับสี่ราศีที่กำลังจะมีโชคเรื่องงาน ที่ซินแสกล่าวไปข้างต้นเนี้ย ใครอยากจะไปเสริมดวงเสริมโชคเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานก็แนะนำให้ไหว้ศาลหลักเมืองนะครับ อธิษฐานขอโชคเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน ศาลหลักเมือง ใกล้ที่ไหนไหว้ที่นั่นนะครับ อยู่จังหวัดไหนก็ไปไหว้ศาลหลักเมืองของตัวเองเหมือนกัน แล้วก็อธิษฐานขอโชคขอพรเกี่ยวกับเรื่องงานแล้วรอลุ้นได้เลยครับ พฤษภาคมนี้ โชคทางด้านหน้าที่การงานจะมีเข้ามาให้กับชาวสี่ราศีนี้นะครับ จะงานเล็กงานใหญ่งานน้อยงานมาก ไปลุ้นกัน สำหรับชาวสี่ราศีนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็ขอสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝาก ดูคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ซินแสด้วยนะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ